นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ร้านเซ้งพาณิชย์ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งเริ่มกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ถูกสั่งปิดร้านชั่วคราวเป็นเวลาสามวันเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีประชาชนทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หัวค่ำท่ามกลางการตรวจคัดกรองที่เข้มข้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายณัฐพล ตันติวงศ์ตระกูลผู้ประกอบการร้านเซ้งพาณิชย์ได้กล่าวว่าทางร้านเซ้งพาณิชย์ได้ขานรับและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ตามที่คณะกรรมการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามกำหนด ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนก่อนเข้าร้านโดยการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ การตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกคนก่อนเข้าร้านตรวจบัตรประจำตัวประชาชน จัดจุดบริการล้างมือและใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือฆ่าเชื้อโรค การจัดที่นั่งเพื่อเว้นระยะห่างแต่ละโต๊ะและจำกัดจำนวนผู้นั่งในแต่ละโต๊ะรวมถึงการมีฉากกั้นสำหรับนักร้องนักดนตรีกับลูกค้าที่มาใช้บริการและพนักงานทุกคนต้องใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ผู้ประกอบการร้านเซ้งพาณิชย์ได้กล่าวต่ออีกว่าหลังจากที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทางร้านต้องประสบกับปัญหาอย่างหนักเนื่องจากต้องปิดกิจการไปหลายเดือนและรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาเปิดกิจการอีกครั้งและยินดีปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดทุกอย่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งรายได้ที่น้อยลงจากการให้บริการลูกค้าเนื่องจากต้องจำกัดพื้นที่และจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการแต่ก็เต็มใจที่จะปฏิบัติตามเพื่อให้ธุรกิจสามารถขับเคลื่อนไปควบคู่กับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
เรามองว่ามันเป็นมาตรการนะครับ คือมาตรการคือเราก็ต้องทำตาม ไม่ว่า เขาจะให้ทำอะไรเนี่ย ถ้ามาตรการกำหนดมาอย่างนั้นเนี่ย เราก็ต้องทำให้มันได้เต็มที่ที่สุดนะครับ คืออย่างน้อยก็ดีกว่าที่จะ ปิดร้านแล้วไม่ได้เปิดเลย อ่า คือ ทำยังไงก็ได้ให้เราได้เปิดร้านให้เราได้มีรายได้ให้ให้เราได้มีอาชีพให้แต่ละคน จะกำหนดมาตรการยังไงมาก็ได้ เราเชื่อว่าถ้าทุกคนทำตามเนี่ย ผมว่าเรื่องมาตรการก็น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานต่อไปครับ
ก็เจ๊จ๋าชอบบรรยากาศนะคะชอบบรรยากาศที่นี่เพราะจ๋าก็มาเที่ยวประจำอยู่ แล้วก็ในช่วงโควิดแบบนี้จ๋าจ๋าก็เห็นทางร้านเขาจัดมาตรการในการดูแลลูกค้าด้านการปลอดภัยนะคะเราเห็นแล้วเราก็สบายใจในการมาเที่ยวที่เซ็นพาณิชย์ค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งผู้ประกอบการและประชาชนทุกคนถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้เราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน